คุณผู้ชมคะรัชนกอินทนนท์นะคะผ่านเข้ารอบสองตามความคาดหมายค่ะหลังจากที่เธอชนะคู่แข่งจากญี่ปุ่นสองเกมรวดค่ะ แบดมินตันซูเปอร์ซีรีส์ออสเตรเลียนโอเพ่นนะคะซึ่งเป็นการแข่งขันเก็บคะแนนรายการสุดท้ายก่อนกีฬาโอลิมปิกในประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรกรัชนกอินทนนท์มือสองของโลกจากไทยชนะมินัตสึมิตานิมือสิบเก้าจากญี่ปุ่นนะคะ ผลงานนั้นก็ชนะไปสองเกมนะคะยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามและยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกเข้าไปเจอกับยิปปุยินจากฮ่องกงนะคะสิบสองครั้งที่เจอกันก่อนหน้านี้เก้าครั้งหลังสุดน้องเมย์เป็นฝ่ายชนะรวดส่วนในประเภทหญิงคู่ค่ะซับซีรีแต้รัตนชัยกับพุทิตาสุภาจิรกุลตัวแทนไทยที่ได้โควต้าลงแข่งขันโอลิมปิกนั้นชนะ เซตยาน่ามาปาซากับกรอนยาซอเมอร์วิลจากออสเตรเลียเจ้าถิ่นสองต่อหนึ่งเกมนะคะยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ดและยี่สิบเอ็ดต่อเก้าเข้าไปเจอคู่มือเจ็ดจากรายการ ของรายการจากญี่ปุ่นต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ดีค่ะนี่เมย์นะคะ ก็วันนี้ค่ะ วันนี้ที่รอบแรกไปเตรียมมิธานีก็ถือว่าเป็นเกมที่ยังเล่นได้ไม่ค่อยดีมาก แล้วก็ต้องยอมรับว่าคู่ต่อสู้ก็ถือว่าก็อยู่ในช่วงที่เขาก็พยายามวิ่งสู้อยู่แล้วค่ะ ก็เมย์เองเมย์ก็ ก็ถือว่าพอใจกับผลงานของในวันนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนพรุ่งนี้ก็จะเจอกับยิปุยีนะคะ ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยช่วยให้กำลังใจเมย์ด้วยค่ะ ส่วนใครที่อยู่ในซิดนีย์นะคะ ก็มาให้กำลังใจในการแข่งขันออสเตรเลียโอเพ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะน้องเมย์ออกตัวว่ายังเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะส่วนแชยองซอกนำทีมเทควันโดไทยเดินทางกลับจากประเทศออสเตรียนะคะด้วยผลงานสี่เหรียญทองจากรายการออสเตรียโอเพ่น สองพันสิบหก ค่ะโดยนักกีฬาชุดนี้นำทีมโดยพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจพันนภาหารสุจินเทวินหานปราบซึ่งได้โควต้าโอลิมปิกแล้วรวมทั้งรามนรงค์เสวกวิหารีนะคะแม้นักกีฬาทั้งสามจากสี่คนที่ได้โควต้านั้นจะประสบความสำเร็จกับรายการสุดท้ายแต่เชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนมองว่าทั้งสามคนยังมีจุดบกพร่องให้แก้ไขอีกมากหากจะลุ้นเหรียญในเวทีโอลิมปิกเกมที่บราซิลเนื่องจากทั้งหมดยังเด็กและจิตใจนั้นต้องแข็งแกร่งต้องมีการเพิ่มสมาธิขึ้นนะคะหลังจากจบรายการนี้ทีมเทควันโดไทยมีโปรแกรมเตรียม เอ่อเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับชุดโอลิมปิกเกมในเดือนหน้าซึ่งจะไปซ้อมที่เกาหลีใต้สองสัปดาห์หลังจากนั้นจะไปซ้อมที่อังกฤษประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะส่วนโปรแกรมแข่งขันโอลิมปิกเกมนั้นจะแข่งขันวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดสิงหาคมค่ะ